สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน โรงเรียนวัดบางด้วน ได้จัดทำคลิปวิดีโอสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เนื้อหาอยู่ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บทที่หนึ่ง เศษส่วน เรื่องการบวกการลบเศษส่วนนั่นเองค่ะ และวันนี้ก็จะมาเจอกับครูแคร์อีกแล้วนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ ค่ะ วันนี้ครูแคร์ก็จะแสดงวิธีทำนะคะ ทั้งการบวกและการลบให้เด็กๆดูนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นตัวอย่างของเรื่องของการบวกนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษสองส่วนสี่นะคะ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวส่วนนะคะเท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันเราก็สามารถนำเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ หลักของการจำนะคะ ค่ะ แสดงวิธีทำนะคะ เราก็ดึงโจทย์มาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เศษสองส่วนสี่นะคะ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เท่ากับนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากัน เราก็จะนำเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ เศษก็คือสองบวกหนึ่งนะคะ ส่วนยังคงเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวเดิมก็คือส่วนสี่นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราได้ตัวเศษบวกกันแล้วนะคะ ก็คือสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามใช่ไหมคะ เศษสามส่วนสี่นั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนก็ดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังใช่ไหมคะ มีจำนวนนับจำนวนใดมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวไหมคะ หรือการตัดทอนนั่นเองมีไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่มีนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ คำตอบที่เราได้ก็คือเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ เขียนสรุปดังนั้นนะคะ ดังนั้นเศษสองส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสามส่วนสี่นะคะ ตอบนะคะเด็กๆ เศษสามส่วนสี่ค่ะ ค่ะ เราก็มาลองดูเรื่องของการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันบ้างนะคะ ตัวอย่างข้อที่สองเลยค่ะเด็กๆ ในตัวอย่างข้อที่สองนี้นะคะ ครูแคร์ก็จะให้เศษห้าส่วนหกนะคะ ลบด้วยเศษสองส่วนหกนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าตัวส่วนเท่ากันนะคะ ดังนั้นเรามาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ลอกโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ เศษห้าส่วนหกลบด้วยเศษสองส่วนหกนะคะ อ่า ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย เราก็นำเศษมาลบกันได้เลยค่ะ เศษห้านะคะ ลบเศษสองนะคะ ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือหกนั่นเองค่ะ ค่ะ ห้าลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าลบสองก็เท่ากับสามนะคะ ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือหกนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ สามและหก มีจำนวนนับไหนที่มาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวคะ มีไหมคะ มี ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ สามนั่นเองใช่ไหมคะ เอาสามมาหารสามเท่ากับหนึ่งนะคะ สามหารหกเท่ากับสองใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็คืออะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ อย่าลืมดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เราดึงโจทย์มาอีกหนึ่งครั้งค่ะ เขียนสรุป เศษห้าส่วนหก ลบ เศษสองส่วนหก ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตอบนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาดูสรุปกันนะคะ จากที่เด็กๆทำทั้งสองข้อนะคะ ทั้งการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ ครูแคร์ก็จะสรุปว่าการบวกการลบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ นักเรียนสามารถนำเศษมาบวกกันเหมือนจำนวนนับทั่วไปได้เลยค่ะ เวลาตอบนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ ในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันบ้างนะคะ แต่วันนี้ครูแคก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจฝึกฝนในการทำงานและอ่านหนังสือทบทวนความรู้เดิมนะคะ และก็นำความรู้ใหม่ที่ครูแคสอนในวันนี้นะคะ ไปพัฒนาตนเองฝึกฝนการทำแบบทดสอบนะคะ และนักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเรื่องที่ครูแคร์สอนได้อีกนะคะ และวันนี้ครูแคร์จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ